สวัสดีจ้า เห็นหน้าไหมบ่เห็นเขาบ่บัดนี้ ว่างไกลๆเอากล้องอะนะ มื้อนี่ก็สิมากินอ่าง เอามะม่วงมากินอ่าง กินอ่างมะม่วงได้จากร้านพี่เพชรที่เฮลซิงกินะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ่าไทยอาเซียนมาร์เก็ตนะจ๊ะ ไทยเอเชียมาร์เก็ต แล้วก็ ละกันได้อันนี้กินกับเนี่ย ใส่ละ นี่รุยปลาร้าสับนะจ๊ะ สิแกะเลยเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้แก่นะ เอามานี่อิหลีบริตัวยัง เนี่ย ของเขาแก่เลยเดี๋ยว จะให้ดู จะให้ดู นี่รุยแจ่วบองชาแนลวสันโอ๊ย ซื้อลูก เนื้อ เนี่ย นี่เลยดูเลย อันนี้เพิ่งแกะมาตั้งหลายมือแล้ว มาไปเป็นเป็นอาทิตย์กว่าแล้วบ่ ห้องก็มีเวลากิน จะมันยากอีหยังดอกคอย เขาถุงซีนมาอย่างดี มีรอย มีรอยนี่ด้วยนะ มังม่วง หมูดอกผสมผสมอ่ะนะ เออ จะบองมึงดู ลูกชายส่งมาให้มันสิแสบสมคำเล่าลือกันไหม อืม มึงเด้อเขาสิตักใส่นี่ ตักใส่จานไม่ใช่ใส่นี่ เออ ปุ๊บ โอ้ย น้ำลายขอไหล เขาสิปาดได้ปะเนี่ย เขาสิไปไกลๆดิบ่ฮะ ตะกี้ว่าไก่โพดมานี่ค่อยตูดไปไกลๆได้มั้งเจ้าว่า ค่อยนั่งหมอนได้ค่อย โอ้ย มากหนาพร้อม กินมะม่วงกับปลาร้าสับแจ่วบองนี่ลุยด้วยนะจ๊ะ ปาดจ้ะ ปาด ตามมาเทือนหน่อยเพราะยังยันนั่น มันเป็นของเหลือ อืม เนอะปาดนะจ๊ะ ปาด อันน้ำลายก็แตกหมูดอกรสชาติมันเป็นยังไงเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวสมบ่สมบ่รู้ ก็ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะวันนี้มากหน้าก็จะไปอาบน้ำนะจ๊ะ แจ่วบองนี่รุยชาแนล อืม ผู้จัดการวงแพ้วพ้าวแสงทอง โอ้ย พี่ยุ้ยเนี่ยขยัน เขาจะได้ขายดีดีลูกชายเขาว่าเอ้ยแม่ของเพิ่นแซ่บแซ่บได้ขายดีดีว่าซั่น อ่าจำหน่ายดีมากว่าซั่น มากถึงมาก มึงเด้อคอยสิกินได้บัดเนี่ย อืมน้ำลายเขาแตก ที่รักว่าก็ตัวดำมูลปัปปะเร เด้อ อืม อืม กี่ตัว สมอยู่ มะม่วงลำเจ็บเพชร เพชรชนก อืม แซ่บ ให้กินก็ข้าวเหนียวแซ่บ นวง อืม แซ่บอีเด้อ สะดวกสบาย นิลุย Channel แจ่วบองนิลุย Channel ว่าสั่นอืมบ่ได้ตัวเด้ มาจริง พุ่นน่ะ บางนาให้พร้อม อืม สมอยู่ จนเข็ดแขว ผู้ใดมักสมนี่ถูกใจเลยนี่แบบน่ะ อืม ก็ อืม แซ่บ ผู้ใดอัน ข้านตำ บ่สะดวกตำเองนะ ซื้อเขากินสำบายบ่ได้ล้างโคกล้างสากเนาะเอาที่สะดวกแต่ไผก็สะดวกแบบนี้ แจ่วบอง นิลุย Channel ของดีบอกต่อของแซ่บ เพื่อบริจาคมาโฆษณาเด้ ลูกโซมาให้ก็ลองกิน บ่ลองแล้วกินอีหลีนี่ล่ะข่อยบ่ได้โฆษณาเด้อข่อยบ่ได้มีค่าตัวปานนั้นไม่ไผมาจ้างข่อยดอก ลูกก็สร้างมานี่ล่ะ สั่งซื้อจากนิลุยนี่ล่ะแล้วก็ส่งมาให้แม่ อืม ค่อยไม่ได้อันนี้เด้อติดตามได้เด้อในเฟซในเฟซบุ๊กเด้อของนิลุยเด้อของพี่ยุ้ยน่ะ เมือง อืม ส้ม ครับเด้อ เรามาสั่งซื้อกินเด้อ เจียวบองนี่ลุยชาแนล ก็ซ้ำอืม เป็นจริงของเป็นคนกินสมนะก็เลือกไม่ได้ เมื่อหัวเรือหน่อยเดี๋ยวสมผสมเนาะ อืม เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเหนียวจะแซ่บเป็น ปิ้งสิ้นปิ้งหมูเป็นสนะ อบไก่ข้าวเหนียวและผัก กับแจ่วบองที่เข้ากันเติบได้ อืม แซ่บ เขาจะได้ยอมกิน เหลือซ้ำนี่แหละ สั่งได้เด้ออยู่เมืองไทยน่ะเขาจะสั่งเมืองนอกเมืองนา พี่ยุ้ยน่ะนี่ลุยเนาะ ซื้อเพิ่นแต่เอิ้นแต่พี่ยุ้ย ขายดีจนต่ำบ่ทัน อืม เมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็ส่ง ในไทยเพิ่นก็ส่ง ต่างประเทศก็ส่ง อืม มากหน้าด้วยนาริตะ กินนี่ไปน้ำ ฟินเวอร์ แล้วจะไปอาบน้ำ เฮ้ย สิตำอยู่ ค่อยว่าตำสิหมอกันมาเนอะโอ้ยว่าสิยอมกิน อืม ว่าสิยอมกินว่าสั่น ว่าสิได้ยอมกินบ่ล่ะ นี่เหลือซ้ำนี่ ยี่ตัวเนาะเมืองนอกเมืองหน้านี่ เจ้านี่โชคดีแล้วแต่อยู่ไทยอ่ะ อยากกินหยังก็ได้กิน อยู่นี่ว่าสั่น สิซื้อหยังก็ยิบยอมข่อยหรอกว่าผู้อื่นเขาสิซื้อเฟื่อฟ้า ข่อยนี่ยิบแล้วยิบอีก ยิบแล้วยิบอีกเอาเอาเด้ออันนี้เด้อนี่ เกี่ยวบองนี่ลุยเด้อนี่เบิ่ง อืม อืม แซ่บ แซ่บมากค่ะ ของพี่ยุ้ยนะ พี่ยุ้ยแสงทอง ครบเครื่องเลยกินหอมข่าตะไคร้ สีหอม แซ่บ ดูในเพจเลยได้เลยนะคะ ในเพจ ใน เฟซบุ๊ก เพิ่นมีขายเด้อ ไปเป็นกำลังใจเพิ่นแน่ เพิ่นกำลังดูแลสุขภาพเพิ่นอยู่ แต่บองเพิ่นขายดีหรือมันแซ่บ แกบองแซ่บไปเลย นี่แหละจ้า มาร์กหน้าด้วยนาริตะ กินอันสมมังม่วงกับแก้วบองนิลุยชาแนล หรือของพี่ยุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ยุ้ย แซ่บแซ่บการันตีเลย ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย